ทำอะไรอยู่ความสะอาด ที่ว่าโลกมันดัง
เอาอะไรเธอ
พอยังคะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเค
อืม ไม่เป็นไรได้เลย อืม กี่โมงแล้วแปดโมงครึ่งเนี้ย อืมแค่สักสิบห้านาที ฮัลโหล อะไรกันได้สดไอ้ ไอ้จัดแม่งไอ้เหี้ยโดนแค่แจ้งความวิ่งถามว่าทัวร์มาลงเก็บผมเนี่ยผมก็เลยไปสอนหนังสือเลยต้องชี้แจงอะไรอะไรสดสักสิบนาที เออ เออก็เลยแค่ให้ทราบไปแบบแค่ถามว่าเชียร์ตำรวจเชียร์ที่อะไรแค่อ่านแถลงการเขาว่าไงแล้วมึงจะไม่ให้เขาพูดเลยเนี่ย เออเดี๋ยวจะเข้าแต่ผมเอาสั้นๆอัจฉริยะจะพูดแล้วนี่หน่อยนะครับไม่เกินสี่นาทีนะ
เออด้วยเหรอ
ห้านาทีเลยนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดเสร็จแล้วก็ให้อัจฉริยะเข้ามาเลยนะผมผมบอกว่าอัจฉริยะเยี่ยโดนไปร้องยังไม่ร้องเลยจ้ะ
เออดีนะโอโอ โอ
เออโอเคนะ
ต่อเขาเรียนไหม
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับเดี๋ยวเรามา ไลฟ์สดกันสั้นๆนะครับวันนี้ผมมีสอนหนังสือทั้งวัน นะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าเรื่อยไป <coughs> นะครับจนถึงสี่โมงเย็นวันนี้มีบรรยายนะครับสอนหนังสือ หลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องการทวงหนี้ให้กับ เจ้าของกิจการนะครับนะวันนี้มีเจ้าของกิจการมาเรียนจำนวนมาก ก็จะมีการสอนหนังสือผ่านระบบซูมนะครับแต่มันมีเรื่องด่วนนิดนึงก่อนที่ผมจะ เขาเรียกอะไรก่อนที่จะสอนหนังสือในวันนี้ก็คือเรื่องหมอปลา กับเรื่องตำรวจร้อยเอ็ด ก็ปรากฏมี เอฟ ซี หมอหมอปลาเนี่ยเข้ามาในเพจผมจำนวนมาก นะครับแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์นะบางคนก็ ด่าผมบ้างอะไรบ้างนะนะผมไม่ถือสานะครับ นะครับตามสบายนะครับจะเข้ามาด่ามาสาปมาแช่งอะไรเต็มที่เลยตามสบายนะครับ แต่ผมอยากจะกราบเรียนสั้นๆนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะให้อัจฉริยะโฟนอินเข้ามาเพราะอัจฉริยะเนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ ร้องเรียนความไม่เป็นธรรมในสังคมจำนวนมากแล้วก็ถูกฟ้องคดีหมิ่นประมาทเนี่ยเป็นร้อยๆคดี เขาก็ไม่เคยเอะอะโวยวายอะไรเลยนะครับผมเองก็โดนโดนโดนฟ้องทั้งหมด นะยี่สิบแปดกรรมจากทนายความคนหนึ่งในการวิพากษ์วิจารณ์ครับผมถือว่าการถูกฟ้องหมิ่นประมาท เวลาที่เราไปแฉเรื่องอะไรเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก นะ เราเนี่ยนะเอ่อเป็นบุคคลสาธารณะถ้าเราวิจารณ์คนอื่นคนอื่นเขาเสียหายเขาก็ต้องดำเนินคดีกับเราผมโดน นะทนายท่านหนึ่งเนี่ยฟ้องมาทั้งหมดสิบสี่กรรมบวกสิบสี่กรรมคือยี่สิบแปดกรรมโดนฟ้องหมิ่นประมาท ก็ไม่เคยโวยวายเลยนะครับอัจฉริยะโดนเป็นร้อยครับ แล้วก็โดนแจ้งความทุกวันทุกวันนี้อัจฉริยะยังโดนแจ้งความทั่วไปหมดสัตหีบสุโขทัยกรุงเทพลุมพินีพันเยอะแยะ นะครับอัจฉริยะก็ไม่เคยโวยวายเลย นะอยากจะฝากไปถึงหมอปลาและ เอฟ ซี ทุกท่านที่เอาทัวร์มาลงผมเนี่ยนะครับว่า คือหมอปลาเนี่ยนะครับผมก็รู้จักมานาน นะเมื่อก่อนนี้ก็อ่าเคยอ่าไปมาหาสู่กันนะครับรู้จักกันไม่เชื่อลองถามเขาดูผมไม่มีปัญหาอะไรกับหมอปลา นะ อะไรที่หมอปลาทำและสังคมได้ประโยชน์ก็ทำไปช่วยเหลือคนถูกกักขัง ก็ทำไปนะ นะครับเป็นเรื่องที่ดีแต่การวิพากษ์วิจารณ์บุคคลอื่นเช่น การพาดพิงถึงตำรวจร้อยเอ็ดตำรวจสุวรรณภูมิ นะครับ ถ้าเขาได้รับความเสียหายเขาก็มีสิทธิ์ในการไปแจ้งความหมิ่นประมาทมันเป็นสิทธิ์ของเขา กฎหมายในประเทศไทยกฎหมายหมิ่นประมาทเนี่ย เขาคุ้มครองทุกคนนะครับไม่ใช่คุ้มครองเฉพาะหมอปลานะ นะครับคุ้มครองตำรวจสุวรรณภูมิด้วย คุ้มครองผู้บังคับการตำรวจร้อยเอ็ดด้วยคุ้มครองอาสาตำรวจด้วย นะ ถ้าหมอปลาไปพูดจาพาดพิงเขา นะครับไม่ว่าทางตรงทางอ้อมบุคคลทั่วไปเข้าใจว่าเป็นเขาและเขาได้รับความเสียหายเขาก็ใช้สิทธิ์ ในการแจ้งความเมื่อวานนี้ นี่คือเรื่องแรกที่ผมอยากจะฝากสั้นๆเดี๋ยวผมจะให้อัจฉริยะมาคุยต่อ เรื่องที่สองเมื่อวานนี้ผมคุยกับผู้การร้อยเอ็ดแล้วคุยกับผู้กำกับสุวรรณภูมิ ผมก็ถามว่าเรื่องราวมันเกิดอย่างไรมีอะไรจะชี้แจงไหมท่านผู้การจังหวัดร้อยเอ็ดท่านก็ส่งเป็นกระดาษมาเลยครับเป็นกระดาษเป็นข้อข้อสี่ห้าข้อ ผมก็เอามาอ่านผ่าน เฟซบุ๊ก นะ เอามาอ่านผ่าน เฟซบุ๊ก ให้พี่น้องประชาชนว่าเฮ้ยตำรวจร้อยเอ็ดเขาบอกหนึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง กับการนำตัวบุคคลไปกักขังอะไรตามที่ที่ไปกักขังที่วัดตามที่หมอปลาว่าเขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องเลย ตำรวจสุวรรณภูมิ นะผู้กำกับตั้มก็บอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องเลย นะคนที่เกี่ยวข้องคืออาสาตำรวจคนหนึ่ง นะแค่นั้นเขาไปดำเนินการกันเองนี่เขาชี้แจงมาเขาไม่เคยได้รับผลประโยชน์การเดินทางจากร้อยเอ็ดเข้ากรุงเทพเขาไม่เกี่ยว เงินหมื่นสองเอ่อหมื่นสองสองหมื่นสี่ส่วนแบ่งค่าหัวคิวเขาไม่เคยได้ นี่คือสิ่งที่เขาชี้แจงมาครับและเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการที่วัดที่โดนหมอปลาเข้าไป ทลายหรือปิดหรืออะไรต่างๆเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง เขาชี้แจงมานะครับแล้วผมก็ได้คุยกับเขาทั้งผู้การและผู้กำกับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินคดีกับหมอปลา ข้อหาหมิ่นประมาทและเขาก็ดำเนินคดีจริงๆผมก็เลยเอามาโพสต์ที่หน้า เฟซบุ๊ก ว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ตำรวจอาสาสมัครจะดำเนินคดีกับหมอปลา ผมก็ผมก็นำเสนอข่าวปกติให้หมอปลาได้ทราบไว้คุณจะได้รู้ล่วงหน้าว่าคุณกำลังจะถูกดำเนินคดีคุณจะได้ไปปรึกษาทนายไพศาลหรือทนายคนไหนของคุณเพื่อเตรียมตัวในการที่จะ ปกป้องสิทธิ์ของคุณ นะ เอฟ ซี หมอปลาสุภาพบุรุษหน่อยนะไม่ใช่เข้าเอาทัวร์มาลงในเพจผม นะครับนี่คือการนำเสนอข้อมูลให้ครบถ้วน หมอปลาออกสื่อออกโหนกระแสออกรายการนั้นรายการนี้เยอะแยะมากมายถามว่าตำรวจได้มีโอกาสชี้แจงหรือยังอาสาสมัครได้ชี้แจงหรือยัง เขาต้องมีพื้นที่สื่อเหมือนกันการนำเสนอสื่อของทีวีหรือโซเชียลมีเดียมันต้องนำสื่อนำเสนอข่าวสารให้ครบถ้วน ตามทฤษฎีสื่อสารมวลชน แล้วคุณจะไม่ให้ตำรวจเขาพูดเลยอ่ะ คุณจะไม่ให้อาสาสมัครเขาพูดเลยแหละคุณจะไม่ให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะที่สุวรรณภูมิพระเจ้าผู้ปกครอง เขาได้พูดเลยเหรอหรือว่าจะให้หมอปลาพูดอยู่คนเดียว การนำเสนอข่าวสารเนี่ยมันต้องครบรอบด้านทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีช่องทางในการนำเสนอตำรวจ เขาก็ อาศัยไหว้วานผมผมก็เอาสิ่งที่เขาชี้แจงมาว่าเขาไม่เกี่ยวข้องเขาต้องดำเนินคดีกับหมอปลาก็แจ้งข่าว ปรากฏ เอฟ ซี หมอปลาเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ผมเยอะแยะต้องสุภาพบุรุษหน่อย นะครับ นะเพราะฉะนั้นการรับรู้ข้อมูลข่าวสารต้องครบถ้วนและอย่างหนึ่ง หมอปลาช่วยคนก็ช่วยไปมันคนละประเด็นกับที่หมอปลาไปพาดพิงเขา เขามีความรู้สึกว่าเขาเสียหายเขาก็ต้องแจ้งความ สั้นๆง่ายๆแค่นี้แยกแยะหน่อยมีสติ ผมไม่สนใจแล้วครับเรื่องทัวร์ลงบางคนบอกให้ผมหุบปาก บางคนบอกผมเอียงบางคนบอกว่าผมเข้าข้างตำรวจบางคนบอกว่าให้ผมอยู่เฉยๆบางคนบอกผมหิวแสง นะแล้วแต่ท่านครับ นะผมไม่ฟ้องใครหมิ่นประมาทอยู่แล้วนะตามสบายท่านจะด่าอะไรผมก็ตามสบายแต่อย่าลืมนะครับ นะเราเป็นนักรบต้องมีบาดแผลเราไปวิจารณ์คนอื่นเขาก็ดำเนินคดีกับเราเป็นเรื่องปกติผมก็ถูกดำเนินคดี นะครับเนี่ยผมฝากสั้นๆเดี๋ยวผมจะ ให้คุณอัจฉริยะโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะครับให้อัจฉริยะมาพูดเลยว่าเขาเนี่ย ถูกดำเนินคดีมากี่คดีแล้วในการที่ช่วยเหลือสังคมในการแฉเนี่ยอัจฉริยะโทรมาได้เลยตอนนี้ นะครับให้เขาเล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องธรรมดา นะเราโดนแจ้งความหมิ่นประมาทเราไม่ต้องร้องไม่ต้องอะไรต่างๆถ้าเราทำถูกต้องเราไม่ต้องกลัว นะครับนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้อัจฉริยะโทรเข้ามาสั้นๆเพราะว่าเดี๋ยวผมติดสอนหนังสือวันนี้ นะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะแป๊บเดียวครับเอาละเดี๋ยวผมกำลังกดไปแล้ว นะครับ นะครับแฟร์ๆกันนะครับใครด่าผมผมไม่ว่าหรอกครับ นะเราด่าเขาได้เขาก็แจ้งความได้แค่นั้นแหละ นะเพราะมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ นะครับนะผมเองก็ถูกดำเนินคดีเราไม่ต้องร้องไม่ต้องโวยวาย แล้วก็ เอฟ ซี หมอปลาก็ฝากไว้ไม่ต้องเอาทัวร์อะไรมาลงเพจผม นะครับเราต้องเป็นอ่าเขาเรียกอะไร สุภาพบุรุษนะมันคนละเรื่องนะการช่วยเหลือคนกับการหมิ่นประมาทคนคนละเรื่องส่วนหมอปลาจะผิดหรือไม่ผิด นะครับ ไม่มีใครตอบได้นะครับเป็นหน้าที่ของศาล นะเข้าใจนะฮะ นะครับเอาละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอาชญะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับแฟนคลับอาจารย์ดี
ครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ สวัสดีครับ
ครับซึ่ง วันละนะครับ
ครับครับ
ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
นะครับ ครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะสายตัดไปนิด
ม็อบ
ครับ
มาออกรายการกับบทรายการของกระแสของผมไหม
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะฮะเอ๊ะเดี๋ยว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 ผมใช้เบอร์ธรรมดาโทรดีกว่าสายมันซ้อนมาอายะเดี๋ยวกันสักครู่นะเดี๋ยวกันอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะฮะ อืม เอาใหม่เอาใหม่ เออเหรอ เดี๋ยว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 ใช้เบอร์โทรศัพท์ดีกว่าสายมันตัดบ่อยนะโอเค
เพิ่มอีก
อาจารย์ครับ
ครับครับเดี๋ยวอัจฉริยะสวัสดีใหม่เลยนะครับ
อ่าครับครับ
ครับ
ก็สวัสดีครับ อาจารย์ครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจของอาจารย์เดชาทุกท่านนะครับ
ครับ
ผมเป็นเพชรอัจฉริยะนะครับ
ครับ
อันนี้ก็อยู่ที่ขอนแก่น นะครับ ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับเรื่อง เรื่องหมอปลาเนี่ยนะครับ หลายครั้งเนี่ยที่ผมเห็นการออกมาทำงานเนี่ย การช่วยเหลือสังคมมาเป็นสิ่งที่ดีนะครับ นะผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าเรื่องของสถานบำบัดเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับสี่หน่วยงานของจังหวัดกาญจนบุรี คุณก็ต้องไปถามสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสี่หน่วยงานของจังหวัดกาญจนบุรีแต่ไม่ใช่คุณไปกล่าวหาตำรวจร้อยเอ็ดตำรวจกาฬสินธุ์อะไรเงี้ยซึ่งคุณไม่ได้สอบสวนเลยคุณไม่ได้ไม่ได้สอบข้อเท็จจริงเลยว่า มันใครเป็นคนพามาพามายังไงวิธีการยังไงขั้นตอนยังไงและสถานบำบัดนั้นน่ะ ถ้าเจ้าว่าไม่เสียชีวิตนะ มันจะมันจะมีคนร้องไหม เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิด มันเกิดมาตั้งนานแล้ว อยู่ๆเนี่ยคุณไปเปิดประเด็นอย่างเงี้ยนะเรื่องสถานบำบัดเนี่ยมาถามผมเนี่ยผมรู้ดีนะครับ ถ้ามั่นใจก็มาออกรายการโหนกระแสกับผมบ้างผมท้าคุณหลายครั้งนะคุณไม่เคยมากล้ามาออกดีเบตกับผมรายการโหนกระแสเลยนะ คดีลุงพลก็คุณนั่นแหละคือตัวปัญหา นะที่ตอนแรกก็ไปรับรองว่าลุงพลน่ะเป็นผู้บริสุทธิ์ถ้าหากว่าลุงพล ถูกตำรวจจับเนี่ยนะคุณจะให้รางวัลหนึ่งล้านอะไรเงี้ยนะแล้วก็เอาจำนวนยี่สิบล้านมาประกันตัวแล้ววันนี้เป็นไงล่ะ อาจารย์ได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับ
อ่า แล้วผมถามวันนี้เอาอีกแล้ว คุณไปพูดเนี่ยนะด่าตำรวจร้อยเอ็ดเนี่ย ด่าตำรวจกาฬสินธุ์เนี่ย ทั้งทั้งที่คุณยังไม่ได้สอบถามเลยสอบถามรายละเอียดเลย คุณก็ด่าก็ไปดูได้ในคลิปที่คุณด่าเขาเนี่ย มันสมควรฟ้องอ่ะนะไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่สมควร แล้วคุณรู้ได้ไงบ้าง วันเนี้ย นะผมพูดตรงๆ ทุกเรื่องที่คุณทำเนี่ยนะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย ผมว่าคุณเลอะเทอะทุกวันแล้วผมไม่กลัวตัวลงหรอก ถ้าคุณมั่นใจคุณกล้าปฏิเสธกับผมแม่เรื่องลุงพลเนี่ยผมรู้หมดแหละว่าคุณทำอะไรบ้างคุณทำอะไรกับแบบไหนไง นะ กล้าปฏิเสธกับผมหรือเปล่าเออ นี่ไม่ใช่ว่าเออใครก็แตะต้องคุณไม่ได้เพราะคุณคิดว่าคุณเป็นคนดัง มันไม่ใช่อย่าอย่าเลอะเทอะผมไม่กลัวแล้วเรื่องตัวลง แต่อย่าอย่าอย่าทำแบบนี้เลยนะมันเป็นเรื่องที่ถ้าคุณจะช่วยเหลือสังคมคุณก็ตรวจสอบให้ดีก่อน ไม่ใช่ไปกล่าวหาตำรวจหรือไปด่าตำรวจ นะร้อยเอ็ดหรือหน่วยกาฬสินธุ์อะไรเงี้ย ผมถามเลยว่า เรื่องสถานบำบัดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสี่หน่วยงานของของจังหวัดกาญจนบุรีนะคุณจะไปจั่วเขาเนี่ยทำไม สี่หน่วยงานเขาทำไมไม่ออกมาพูดอ่ะ ทำไมคุณไม่ไปถามเขาล่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขนาดไปแจ้งความยังไม่รู้จักที่แจ้งเลย นะค้ามนุษย์เนี่ยคุณจะไปแจ้งที่ปคม กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนู่นที่ศูนย์ราชการเจ้าหน้าอาคารบีชั้นสี่ ไม่ใช่ไปแจ้งกองปราบ แค่แจ้งความยังไม่รู้เลย นะ ความรู้ทั้งหางอึ่งยังจะมา โอ้มีบทบาท ทนายความก็เลอะเทอะ เพิ่งมาต่อกระแสคดีลุงพลไม่นานเลยนะ มาคุยกับผมหลายรอบแล้วทนายคนเนี้ยผมยังไม่สนใจเลย นะอ้างว่ามีคลิปตรงคลิปเสียงอะไรผมบอกว่าไร้สาระ ไม่สนใจหรอกนะเพราะว่า ถ้าจะทำงานเพื่อสังคมอ่ะนะครับ คนจะตรวจสอบก่อนนะ ถ้าก็ผิดนะนะเขาไปแจ้งความเขาอันนี้ก็จะผิดฐานค้ามนุษย์ยังไงผมยังผมยังสงสัยเลย นะ มันไม่ใช่แค่เขาพามาเนี่ยโดยรับจ้างจาก พ่อแม่เขาเนี่ยนะครับที่ลูกเขาเนี่ยนะครับติดยา ติดยาเนี่ยพ่อแม่เขากลัวอยู่สองประเภทหนึ่ง กลัวว่าลูกจะมาทำร้ายนะคนในครอบครัว หรือจะทำลายทรัพย์สินในครอบครัวในบ้านนะครับและประเด็นสองคือถ้าเกิดลูก อาจจะไปทำร้ายคน ภายนอก นี่คือสิ่งที่พ่อแม่เขากลัว เขาเขียนว่าเออสถานที่ตรงเนี้ย มันมีคนพูดปากต่อปากว่ามารักษาและหายนะครับ เมื่อมารักษาและหายเนี่ยเขาก็เลยยอมเสียเงินจ้าง อาสา นำมาส่งให้ที่สถานบำบัดนะครับตรงจังหวัดกาญจนบุรีจะมีแค่นี้แหละ ส่วนภายในเนี่ยเขาจะบริหารจัดการยังไงคุณก็ต้องไปถามสี่หน่วยงานเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะ อันนี้คือความจริงที่คุณต้องพูด ไม่ใช่คุณแหมผู้ว่ามาหน่อยวันนั้นมาหน่อย คุณก็ โดนเรียลิตี้แล้วเลอะเทอะทั้งสองคนผัวเมียนั่นแหละนะ อันนี้อยากจะพูดจากใจเลยว่า อย่าอย่าเลอะเทอะเกินและอย่าไปกล่าวหาตำรวจแบบ มากมายเราไม่ใช่ว่าพวกเราเนี่ยอยู่ฝั่งตำรวจหรือฝั่งใคร แต่ว่าความจริงอ่ะมันต้องพูดออกมาจากจากการตรวจสอบก่อน ถ้าตำรวจทำผิดอ่ะ ผมดำเนินคดีหมดแหละนะ ผมอาจารย์ก็รู้นี่ผมดำเนินคดีมาเท่าไหร่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วแค่โดนตำรวจแจ้งความคดีเดียวทำเป็นร้องผมโดนมาร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบคดีผมยังเฉยๆเลยนะ จนผมชินหมดแล้ว ดังนั้นแค่โดนคดีเดียวทำเป็นร้องโวยวาย คดีหมิ่นประมาทอะคดีกระจอกจะตายนะบอกของบอกให้ฟังนะ และนี่คือสิ่งที่อยากจะพูดและเรื่องที่สองนะครับ เมื่อวานคืนหรือเมื่อวานเนี่ยผมเห็น นะหัวโล้นเนี่ยนะ คนหนึ่งเนี่ยออกมาบอกเรื่องเงินวางศาลสองเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ ครับ
ในคดีของชมพู่เนี่ยนะ ผมไม่แปลกใจหรอกที่เขาเนี่ยไม่มีงานการทำ เพราะกฎหมายเนี่ยก็ยังไม่รู้แม่นเลยไม่แม่นกฎหมายเลยยังก็เปิดตำราอ่านเลย นะครับอันนี้เรื่องหนึ่ง การวางเงินเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์น่ะในคดียาเนี่ยอาจารย์ก็รู้เนี่ย
ครับ
มันมันไม่มีหรอกนะ
ยกเว้นค่าหรือชาธรรมเนียมยกเว้นค่าวางศาล
ใช่ ไม่ไม่เราต้องเว้นค่าวางศาลสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
และทีนี้เนี่ยการที่เราเรียกไปสิบล้านสามแสนเนี่ย คุณรู้ไหมว่า ผมอ่ะเรียกพ่อเขาห้าแสนแม่เขาห้าแสนอีกสามแสนนั่นคือค่าปลงศพ
คนคนละห้าล้านห้าล้าน
นะ อ่าวันละห้าล้านนะครับรวมแล้วสิบล้านสามแสนไอ้นี่มันโง่จนมันไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าเขาเรียกสองคน คำฟ้องที่เรายื่นไปเนี่ย นะคุณยังไม่รู้เลย
ยังไม่เห็น
ออกมาพูดเนี่ย
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นเออไม่เห็นเลยออกมาพูดแบบโอ้ต้องเตรียมเงินสองแสนโอ้เนี่ยใครไปจ้างไอ้นี่นะผมให้เลยติดคุกตลอดชีวิตทั้งนั้นน่ะ เพราะว่ามันไม่รู้จริงมันไม่เคยขึ้นศาลไง ผมเคยพูดอยู่ตลอดเวลามันไม่เคยขึ้นศาลหัวโล้นเนี่ย นะ ปากมันน่ะพูดไม่รู้หรอกว่ากฎหมายเป็นยังไงตอนที่เราจะยื่นเนี่ยเราศึกษาจนดีพอแล้วว่าการยื่นพ่อห้าห้าล้านแม่ห้าล้านค่าปลงศพสามแสนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เหมาะสม ไม่ใช่บอกว่า ผมไปยื่นให้สาวิตรีสิบล้านสามแสนต้องเตรียมเงินสองแสน ส่วนในห้าบาทเหรียญน่ะนะเอาไว้หยอดปากพวกคุณน่ะ นะตอนตาย นะไม่ต้องมาให้ผมหรอกเอาไว้พวกคุณหยอดปากอะนะเวลาตอนตาย นะอีกคนนึงก็ฝากเลยว่านักโทษตามหาเยอะแยะเลยตอนนี้ออกมาจากเรือนจำอ่ะ นะ อย่างเรื่องร้อยทับสองเนี่ยก็ตามหากันกว้างเลย เมื่อวานที่โทรหาผมเนี่ยผมบอกว่าโน่นไปตามหาเลยเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพมันร้านอาหารญี่ปุ่นกับร้านอาหารอะไรอ่ะซีฟู้ดน่ะ นะ บอกเป้าไปแล้วไม่ไปตามหาเอง เขาจะมาตามหาที่ผมผมไม่รู้จัก เออบอกว่าผมไม่ใช่คนไปยื่นร้อยทับสองให้คุณหรอกนะคนละคนแต่จำผิดคน ทีนี้ก็คืออยากจะบอกอาจารย์ตรงนี้ว่า เราต้องยึด อยู่ที่ความถูกต้องนะ เราไม่ต้องการที่ความถูกใจนะครับเราต้องเอาความจริงมาพูดกันนะเอาความจริงเอาสิ่งที่ถูกต้องมาพูดกัน แล้วต้องรู้จริงแล้วต้องมีการสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ต้องมีการ ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ นะคุณต้องเห็นใจพ่อแม่เขาด้วยเวลาลูกลูกเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาเนี่ยนะ แล้วมีการทำร้ายพ่อแม่มีการเผาบ้าน มีการทุบตีมีการทำร้ายร่างกาย นะคนภายนอกที่เป็นคนชาวบ้านเนี่ย มันคือความสูญเสีย ในภาคอีสานหรือภาคเหนือเนี่ยมักจะเห็นเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยครั้งที่ตามเป็นที่เป็นข่าวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เรื่องยาเสพติดเนี่ย ทำไมผมถึงไม่ยอมเลยแม้แต่ ไม่ยอมเลยแม้แต่เจ้าเดียวเพราะอะไร เราจับเรื่องยาเสพติดเนี่ยแล้วเราขอหนองคาย นะครับที่ไปปล้นยาเสพติดมาวันนี้ผมดำเนินคดีทั้งหมดสิบเก้าคน นะ
ครับ
หลายๆคดีเนี่ยนะครับตำรวจที่ หลายๆภาคเนี่ย ผมจับมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะในสมุทรปราการเนี่ยไอ้คุกคลองด่านเนี่ย นะที่เป็นเขาเรียกชุมโจรคลองด่านเนี่ย ผมว่ามันไปกวาดจนเกลี้ยงเอาไปดำเนินคดีที่ศาลทุจริตอยู่ตอนนี้
ครับ
เจ็ดแปดคนนะนะ ซึ่งยาเสพติดต้องไปยัดยาเขาเนี่ย เราทำมาเยอะแยะนะผมบอกอาจารย์เลยว่า
ครับ
เรื่องยาเสพติดเราถือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศดังนั้นในคนที่ใช้เอกสารปลอมร้อยทับสองเนี่ยมาช่วยพ่อค้ายาเสพติดเนี่ย เราก็ถือว่าเป็นพวกบ่อนทำลายชาติเช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดวันนี้นะคือเรื่องของคดีที่สงขลานะ ที่มีการอ่า ไปเอาเงินเขาห้าล้านที่ศาลที่เป็นข่าวตอนนี้นะ จากการที่เราได้ข้อมูลทางลับเนี่ยนะครับ ผมถามแล้วว่าวันนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยใช้อำนาจอะไรเนี่ยนะไปค้นบ้านเขา นะครับอาจารย์
ครับ
ตำรวจใช้อำนาจอะไรไปค้นบ้านเขาเพียงแค่เขาเอาเงินมาโชว์สิบล้านแล้วเอาทองมาโชว์ผ่าน เฟซบุ๊กนะในการโฆษณา
ครับ
หนึ่งมันยังไม่มีใครมาแจ้งความเขาเลยว่าเขามีความผิด นะครับว่าไปฉ้อโกงใคร คุณก็ไปอ้างว่าคุณออกหมายค้น แล้วคุณก็ไปค้นบ้านเขาไปค้นบ้านเขาแล้วก็ไปยึดเงินสด ยึดทองคำมานะครับแล้ววันนี้คุณก็มาอ้างว่า เขาไม่เอาเงินไปฝากแบงค์นะ เขาได้รับเงินคืนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ขั้นตอนพวกเนี้ย นะผมฝากผู้การจังหวัดสงขลาเลยนะ ซึ่งเป็นเด็กของนักการเมืองชื่อดังนะ ผมบอกให้เลยว่า คุณควรจะทำอะไรให้มันโปร่งใส การจะเข้าไปค้นบ้านใครเนี่ยเขาต้องมีมูลฐานความผิดซะก่อนนะครับ นะไม่ใช่ว่า วันนี้เนี่ย คุณเอาเงินเข้าไปแล้วคุณบอกคุณคืนหมดแล้วอาจารย์
ครับ
มันมันจะหลอกอ่ะแล้ว คุณเอาหลักฐานมาเพียงแค่กล้องวงจรปิดว่าเขาไม่เอาเงินไปฝากแบงค์ มันใช่อาจารย์
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
เออเขาจะฝากไม่ฝากเรื่องของเขา
ครับ
แต่คุณไปค้นบ้านเขานะคุณใช้สิทธิ์อะไร
อืม
เออ
มีเหตุอันสมควรหรือไม่
อยู่ๆคุณไปค้นบ้านเขา
มันต้องมีเหตุอันสมควร
แล้วคุณอ้างว่า เออคุณอ้างว่าเขาเป็นลักษณะของแชร์ลูกโซ่และมีใครมาแจ้งความ ที่โรงพักสักคนหรือยังว่าเขาค้าเขาเป็นกระบวนการแชร์ลูกโซ่ ซึ่งยังไม่มีเลย แค่อยากเอามาอวดโชว์รวยเงินสดสิบล้านกับทองคำเนี่ย ผมถามว่าเขาผิดแล้วเหรอตรงนี้ นะ กว่าผู้การสงขลาเนี่ยทำอะไรให้มันโปร่งใสตรวจสอบได้ แค่นี้ก็ผบตรก็ปวดหัวจะแย่แล้วตอนนี้มีการปล่อยข่าวแล้ววันเรื่องวงการตำรวจ ผมเห็นผมก็สงสารท่านผบตรนะ
ครับ
ที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติดีแต่มีก็มีกระบวนการปล่อยข่าวมาทุกวันเรื่องทำลายตำรวจตำรวจคนนั้นตำรวจนี้ซึ่งมันเป็นที่ตัวบุคคล มันไม่ใช่เป็นที่องค์กร ตำรวจทำชั่วนะเราก็ปราบ ตำรวจทำดีเราก็ต้องชื่นชม ทุกคนเนี่ยผมทำไม่ดีคุณก็ไปฟ้องผมได้ นะด่าผมได้นะครับแต่ถ้าผมไม่ได้ทำผิด คุณก็โดนผมลอบจับหมดแหละดังนั้นเนี่ย หัวใจของพวกเราทุกคนก็คือหัวใจของประชาชนที่รักความเป็นธรรมและรักความถูกต้องนะครับ ทุกๆเรื่องเนี่ย เราพูดคุยกันด้วยเหตุและผลนะครับแล้วก็ด้วยข้อกฎหมายไม่ใช่อยากจะพูดอะไรก็พูดนะด่าใครก็ด่าเอามันนะครับ ก็ต้องฝากเรื่องนี้นะครับให้เป็นอุทาหรณ์ทำดีทำไปเถอะไม่มีใครว่าหรอก เราทำเราช่วยเหลือคนก็คือการทำบุญ นะครับบุญนั้นน่ะ นะจะช่วยทำให้เราเป็นเกราะคุ้มกันให้เราปลอดภัยให้เราคลอดคลาด นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผมมองว่า นะฝากฝากทุกคนทุกคนนะครับอาจารย์
ครับ
นะ
หรือเอาแค่นี้
เอาแค่นี้นะอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวผมกลับจากขอนแก่นไปเนี่ยวันอาทิตย์ผมจะไลฟ์สดเอง
ครับนะ
นะ ให้ตัวมาลงที่ผมเยอะๆหน่อยเรื่องหมอปลาเนี่ยนะชอบ
<laughs> ครับเออ
อ่านะผมผมไม่กลัวเลยเรื่องหมอปลาเนี่ยเพราะมีหลายเรื่องอยู่ในใจผมอ่ะนะ
อืม ครับ
หลายเรื่องเนี่ยผมบอกหนุ่มหนุ่มกรรชัยแล้วว่าเฮ้ยหนุ่ม จัดหมอปลามาดีเบตกับผมหน่อยดิ
ครับ
แล้วผมจะเปิดอะไรให้ดูนะ
อืม
แล้วผมเชื่อว่าทั้งสองผัวเมียเนี่ยผมมีไพ่อยู่ในมือเนี่ยหลายสำรับที่จะเล่นเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะผมอยากจะท้าดีเบตออกรายการผมกระแสเลย
อืม
นะเอา เอามาเลยมามาดีเบตกับผมเลยนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะให้รู้เลยว่าไอ้ที่คุณไปช่วยเนี่ยช่วยเพราะอะไร
ครับ
อ่าไอ้สถานบำบัดอะไรเนี่ยนะโอ้ยผมรู้มา ก่อนคุณจะแยะไป
ครับ
แต่มันเป็นเรื่องของสี่หน่วยงานเขา
อืม
ที่มีหน้าที่ควบคุมดูแล นะ
อ่ะ
คุณคุณคุณต้องคิดถึงตอนที่เขาไปทำร้ายคนอื่น
ครับ
นะเออแล้วถ้าเกิดว่า คนพวกนี้เนี่ย ถ้าเขาถูกทำร้ายร่างกายจริงเขาถูกกินข้าวบูดจริง อาจารย์คิดว่าวันนี้ทำไมเขายังอยู่อ่ะ
นั่นละสิ
อ่าต้องเขาใส่โซ่ตรวนไหม
อืม
อ่าผมถามอาจารย์ว่าเขาใส่โซ่ตรวนไหม
ไม่มี
อ่าที่อ่าใส่โซ่ตรวนใส่กุญแจมือไหม
อืม
จะไปไหนมาไหนก็ได้อาจารย์
ครับ
มันอยู่กับพระใช่ไหมล่ะ
อืม ครับ
แล้วก็มีเจ้าที่ฝ่ายปกครอง
อืม
อ่ามีคนดูแลมีรู้สึกตั้งแต่อีกก็จะมีทหารใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีสาธารณสุขอีกสามจังหวัดอ่ะ
อืมมีสาธารณสุขมีฝ่ายปกครองมีตำรวจมีอ่าปปสมีสี่ฝ่ายฮะครับ
เนี่ย อ่านั่นแหละ
อืม
ผมเห็นเนี่ยเรื่องเนี้ย
ครับ เอา
มันมีเจ้าที่ดูแลหมดนะ
ได้ได้เดี๋ยวผมต้องไป
อาอาจารย์นี่แหละเดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันนะครับ
อ่ะ อ่าครับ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 สวัสดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณคุณอัจฉริยะครับนะครับ ก็เดี๋ยวสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมติดสอนหนังสือนะฮะเดี๋ยวผมต้องเริ่มเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นก็